อ่ะคำต่อไป
ขอโอกาสค่ะ กระทำประทักษิณ
กระทำประทักษิณอันนี้คือภาษาไทยนะ ภาษาบาลีคือปะทักขินัง ปะทักขินังก็คือภาษาไทยที่เขาแปลก็ตามนี้เลยก็คือกระทำประทักษิณ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาจะแสดงความเคารพกันก็คือมีการเวียนขวา ที่เรามาใช้กันทุกวันนี้คือเวียนเทียนสามรอบอะเวียนขวา แต่ในสมัยพุทธกาลเนี่ยเขาจะเวียนรอบเดียว แต่เวียนสามรอบอะน่าจะมาจากตอนปลงสรีระพระศาสดา พระมหากัสสปะพาภิกขุทั้งหลายเนี่ยเวียนขวาสามรอบ เวียนขวาเนี่ยคือเป็นการแสดงความเคารพ สิ่งที่เราเคารพอะก็จะอยู่ตรงขวามือของคนนั้น ด้านขวาแล้วก็วน วนรอบนึงแล้วก็หลีกไป อันนี้เรียกว่าปะทักขินังคือการแสดงความเคารพ